ดูดวงคนลายมือกากบาท เอกตรงกลางหัวใจ โชคชะตารางวัลใหญ่เข้ามา ถึงเวลาบุญที่เคยสร้างไว้ จะมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีมีวาสนา นั้นจะทำอะไรก็เป็นลาภ เขาเรียกว่าลาภลอยก็ได้ เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถึงเวลาบุญที่เคยสร้างไว้ จัดแจงตามแบบแผนประเพณีจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้ลื่นเริงสังสรรค์ ได้จินตนาการภาพว่าโชคลาภเงินทองกำลังจะเข้ามา ถึงเวลารวย คนมันจะรวยใครก็ฉุดไม่อยู่ โชคชะตาของท่านรวย เจริญปัง ถึงเวลาบุญ ครับบุญกุศลที่สายลายมือกากบาทเอ็กตรงกลางหัวใจแน่นอนมันต้องมีการยื้อแย่งกันมาก่อน นะผมการต่อสู้กันมาก่อนถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอน เอาแสงสว่างได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านชะตาชีวิตรับทรัพย์ รับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน อดีตชาติเคยเป็นนักรบ ต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เป็นเทวดามาจุติ เคยสร้าง แผ่นดินอันยิ่งใหญ่เขาเรียกว่าเคยร่วมบุญร่วมกุศล ช่วยเหลือจุนเจือ ให้คนไทยเจริญรุ่งเรืองมานับต่อนับ ถ้าเราเชื่อไปตามโชคชะตาอดีตชาติจะจริงหรือไม่จริง แต่ถ้าเราเชื่อตามเส้นวิ่งมาบรรจบโชคชะตาของท่านถึงเวลาบุญ จะมีทรัพย์สินเงินทองจะมีโชคลาภ จะมีทุ่งข้าวเหลืองอร่ามจะมีหัวใจพองโต จะมีห่านคู่เข้ามา ได้เชยชมสุขสมสมหวัง ปีศาจบูมารก็ตามติดมาด้วยด้วยเซนส์สัมผัสพิเศษที่แรงเป็นอย่างมาก แข็งก้าว มีจิตใจที่ห้าวหาญ ซิกเซนส์สัมผัสสามารถยังรู้ว่าเนื้อคู่อยู่ที่ใด คิดถึงคู่ภาพมาบรรจบด้ายแดงวิ่งตั้งแต่นิ้วก้อยท่านไปถึงนิ้วก้อยคู่ของท่าน ผูกจุงเธอมา ผูกจุงนายมา เธอจงมาเป็นของเราซะดีๆ โชคชะตาจะเกิดความคล่องตัวถึงเวลาบุญ ในปีนี้โดดเด่นด้วยอำนาจบารมีวาสนาแสงสว่างบังเกิด เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิต นะครับ เมฆหมอกที่กดทับไว้จะเริ่มมาลายหายไปสิ้น ครับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องเจอปัญหาต่างๆก็มารุมเร้ามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตาโดนกลั่นแกล้งสิ่งที่มองไม่เห็นไสยศาสตร์ ก็จะเริ่มเสื่อมคลายไป นะครับบุญมาทุกอย่างจบครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องทำอะไรบุญมาทุกอย่างจบก็บอกแล้วไงครับบุญคือทุกอย่าง เพราะฉะนั้นสร้างบุญจะช่วยหนุนนำโชคชะตาแก้ไขชีวิตปรับปรุง นะครับช่วยเหลือปล่อยนกปล่อยปลานะครับม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา กล้าได้กล้าเสียรางวัลใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมจะไม่ได้ แจ็คพอตเจ็ดสิบสองล้าน นะครับ นะหรือลองสักร้อยกว่าล้านดีไหม ครับร้อยกว่าล้านฟังดูแล้วอาจจะ ร้อยล้านเลยถ้าลองคิดดูดีๆนะครับ นะครับ ล้านสองล้านแป๊บเดียวหมดนะครับ ครับ ลองดูดีๆนะครับถ้าท่านจะจับจ่ายจริงๆ ครับ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งความเร่าร้อนร้อนแรง บุญกุศลวาสนาจะเข้ามาโดนบันดาลโดนจิตโดนใจ ให้ฮึกเหิมให้มีอำนาจให้ร่ำรวยด้วยบารมีวาสนา ท่านจะมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารสายและมือกระบาดสิ่งที่มองไม่เห็นจงอย่าไปสนใจ ข้าพเจ้าจะรวย ข้าพเจ้าจะปังข้าพเจ้าจะยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าจะรุ่งโรจน์ข้าพเจ้าจะประสบความสำเร็จข้าพเจ้าจะเป็นสุด นะครับสุดยอดของมนุษย์ก็ได้ นะครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จงฮึกเหิมนะครับกลุ่มกากบาท X ตรงกลางหัวใจใครยังไม่กดสมัครสมาชิกกดสมัครสมาชิกครับ เข้ากลุ่มกากบาทท่านจะได้พบกับ นะครับจะเรียกอีกมิติหนึ่งก็ได้ ของสายและมือกากบาทนะหมอซันทำคลิปแยกเอาไว้ ครับแยกเอาไว้ นะครับท่านกดเข้าไปหน้าช่องท่านก็เลือกเอาว่าท่านสมัครสมาชิกแบบไหน นะครับผมตรงนี้สำคัญ นะครับตรงนี้สำคัญเพราะว่าเราจะได้รู้ ถึงเหตุการณ์สายและมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับกลุ่มกากบาท นะครับขออนุญาตแยกระดับนิดหนึ่งนะครับ นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมโชคชะตาของท่านท่านเชื่อหรือไม่ รักแรกไม่เคยสมหวังกับเขาหรอก เส้นวิ่งมาบรรจบไม่เคยสมหวังกับเขาหรอก เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานไม่เคยมีใครรู้หรอก ดิ้นทุรนทุรายน้ำตาร่วงไหลกลุ่มของเราอกสามศอกนี่แหละ นะครับน้ำตาไหลใครจะบอกว่าผู้ชายร้องไห้ไม่ได้แปลกครับ ไม่แปลกเลย ผู้ชายก็ร้องไห้ได้ เส้นวิ่งมาบรรจบร้องไห้กระจองงอแงเลย นะครับผม อย่ามาบอกว่าสายและมือกระบาดแข็งเข้มแข็งแข็งแกร่งผิดแล้วครับ ครับร้องไห้กระจองงอแงเลยถึงแม้จะเป็นคนขี้เล่นเท่านั้นเอง ท่าทางนักเลงเด็ดเขียวเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเข้าหาร กล้าได้กล้าเสียมาจากในฐานะที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามาจากล่างสุดขึ้นไปสูงสุด นะครับถ้าท่านบอกว่าข้าพเจ้าเกิดมาเป็นลูกเศรษฐี ท่านก็เริ่มจากศูนย์ครับเงินพ่อแม่คุณไม่ใช่เงินของคุณ มันเงินเงินพ่อแม่ ไม่ใช่เงินของคุณครับ เพราะฉะนั้นโชคชะตาของคุณเริ่มจากศูนย์นี่คือสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ นะครับให้คุณมีพ่อแม่รวยเป็นระดับเศรษฐีหมื่นล้าน นะครับเขาก็ไม่ให้เงินคุณหรอกครับคุณได้ได้เริ่มต้นจากหนึ่ง นี่คือสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจครับ ความรักแรกเริ่มอกหักรักคุด นะครับยินดีปรีดาอยากจะแต่งงานกับเขา แต่เขาก็แอบไปมีแฟนกับเพื่อนคุณ ครับนับตามเส้นนะครับ โชคชะตาเมื่อถึงบุญกุศลวาสนาท่านจะได้เจอกับใครบางคนพอเจอแล้วโชคชะตาของท่านจะแปรเปลี่ยนแปรผัน เป็นไปได้ด้วยดี พอเซนส์สัมผัสพิเศษเข้ามามันจะสื่อถึงเรื่องราวลึกลับเรื่องราวต่างๆ ครับอย่าไปรับมาแล้วกัน นะครับอยู่ของเราอยู่แบบไม่มีอะไรดีแล้วอย่าไปอยากรู้เลย นะครับบางคนอยากรู้ถึงเรื่องราวต่างๆว่ามันจะเป็นอะไรมันเป็นเรื่องแปลกพิสดาร วิชาต่างๆ นะครับกลางคืนฝันละเมอเพ้อฝันออกจิตออกจากร่าง ไปเจอเรื่องราวลี้ลับเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายตื่นเช้าก็มาเป็นจริง ท่านอย่าอย่าไปรู้เลย อย่าไปรู้เลย จะรู้ไปเพื่ออะไรเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นรู้แล้ว ท่านทำอะไรไม่ได้ท่านควบคุมมันไม่ได้นะครับ ท่านอย่าไปรู้เลย นะครับเรื่องพวกนั้นมันไม่สามารถควบคุมได้ถึงแม้ท่านจะมีเวทมนต์คาถาเรียนมาของดี ก็เอาไม่อยู่ บอกได้เลยครับหมอซันพูดเลยว่าเอาไม่อยู่เพราะฉะนั้นอย่าไปเปิดเลยดีกว่านะบางคนบอกว่าข้าพเจ้าขอเปิดตาที่สามหน่อย ครับอย่าไปเปิดเลยดีกว่าปิดมันไว้อย่างนั้นแหละอย่าไปรู้เลย ครับ รู้ไปก็เหนื่อยรู้ไปก็ทุกข์รู้ไปก็ยิ่งใช้ชีวิตลำบาก นะครับสายลายมือกบาทท่านเตรียมตัวใช้บุญอย่างเดียว ท่านไม่ต้องไปเปิดอะไรทั้งนั้น นะครับบอกหมอซันเปิดให้หน่อยตาที่สาม นะครับผมตั้งจิตตั้งใจมานั่งกรรมฐานไปทางทิศทางบวกตาที่สามก็เปิดแต่เปิดทางด้านบวกนะ อย่าไปเปิดด้านลบนะครับไปหาวิธีเปิดด้านลบมาช่วยไม่ได้นะครับตัวใครตัวมันนะครับ เปิดด้านบวกครับท่านอย่าไปรู้เลยรู้ด้านบวกก็พอแล้วตั้งจิตตั้งใจมั่น นะครับตั้งใจเป็นสมาธินะครับวิชาครูบาอาจารย์สอนมาแล้ว นะครับผม สายลายมือกบาทก็ควรรู้ แต่ว่าไม่รู้ด้านลบอย่าไปเปิด นะผมเซนส์สัมผัสพิเศษรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า รู้อ่ะดีแล้วเราจะได้เอามาแก้ไขเอามาปรับปรุง เอามาทำนู่นทำนี่นะครับอย่างเช่น นะผมฝันว่าพรุ่งนี้จะมีเรื่องนะผู้คนเข้ามาล้อมบ้านเลย นะครับผมแต่มันไม่ใช่ความฝันที่ธรรมดามันเป็นภาพเสมือนความจริง แล้วภาพเหตุการณ์นั้นมันก็เกิดขึ้นจริงๆนะครับเพราะเรารู้แล้วเราต้องรีบแก้ทันทีทันใด จงคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นความจริง นะครับผมในเมื่อท่านแม่นมี sixth sense สายลายมือกากบาทสัมผัสพิเศษ โชคชะตาท่านต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดครับ มีการโยกย้ายถิ่นฐาน และมีการใช้เล่ห์เหลี่ยม มันเป็นเรื่องปกติของโลกมนุษย์เรา นะครับ ท่านเจอคนแบบไหนอ่ะ นะครับต้องดูกันเอาเอง ดูดวงชะตาของท่านว่าดวงชะตาของท่านเจอแบบไหนในโชคชะตาของท่านจะเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างและยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ในเมื่อถึงเวลาบุญกุศลวาสนาท่านก็จัดเต็มนะครับเอาให้มันมีความสุข นะผมอย่าไปทุกข์กับมันนะครับทำอะไรก็ได้หาอะไรทำก็ได้อย่างเช่นสมาธิ นะครับไปเรียนมวยไทย นะครับไปเล่นโยคะไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ให้มีการตั้งหลักของสมาธิ นะครับหมอซันไม่ได้ระบุว่าท่านจะต้องไปออกกิจกรรมหรือว่าเล่นกีฬานะ แต่ว่าคุณควรที่จะต้องตั้งหลักหาสมาธิ ทำยังไงอ่ะให้คุณจิตนิ่งแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับบางคนเข้าวัดวาสบาย บางคนเข้าไม่ได้อ่ะ นะมันเข้าแล้วรู้สึกอึดอัดก็เราก็หาวิธีลดลงไปก็คือไปเข้าคอร์สเรียน นะครับไปเล่นโยคะไปเล่นยิมไปเล่นทำอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมให้ตั้งอยู่ในสมาธิ นะครับผม นะครับเพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกันจะพูดว่าทุกคนต้องเข้าทางนี้หมด มันไม่ได้ นะบุญกุศลวาสนาไม่เหมือนกันบางคนเกิดมาเป็นจิ้งเหลนจิ้งจก นะตุ๊กแกมาจากนะครับเขาเรียกว่ามาจากสัตว์สัตว์เดรัจฉาน นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ นะครับผมมาจากสัตว์เดรัจฉานให้ดูจากผิวพรรณของคุณ ตามตำราบอกไว้เลยครับดูจากผิวผิวเนื้อนี่แหละ นะครับผมแต่ว่าจะมาบอกว่ามาจากสัตว์เดรัจฉานตกต่ำไม่ตกต่ำ นะครับเพราะว่าคนเราเวียนว่ายตายเกิดครับวงล้อแห่งวัฏจักรวันนี้เป็นนก นะร้องเพลงเพราะเลยเกิดเป็นมนุษย์ชาติหน้าตกต่ำไปเป็นกิ้งกือ ไส้เดือน นะครับแล้วเวียนว่ายไปเกิดไปขึ้นไปเป็นเทวดา นะครับแต่ว่าต้องข้ามขั้นเป็นมนุษย์ก่อนทุกภพทุกชาติต้องเป็นมนุษย์ก่อนเป็นจุดศูนย์กลาง นะครับเพราะฉะนั้นท่านเป็นมนุษย์ณเวลานี้ท่านจะไปไหนล่ะ นะครับท่านจะไปไหน นะครับถ้าท่านศีลสี่นะครับไม่ครบสักหนึ่งข้อท่านก็ไปเป็น เทวดาเจ้าที่เจ้าทางก็ได้นะนะครับศีลไม่ครบ นะครับผมตามหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ แต่ถ้าศีลครบเนี่ย ขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นฟ้าไปเป็นเทวดานางฟ้าสวยสดงดงามน่ารัก นะครับท่านอาจจะบอกว่า ยังมีกิเลสอยู่หรอหมอซันมีสิครับ ลองไปดูนางฟ้าดิ โอ้โหสวยอย่างนั้นนะครับมิสยูนิเวิร์ส สวยยิ่งกว่านั้นเขาว่ากันอย่างนั้น นะครับบนสวรรค์ชั้นฟ้าเทพบุตรหล่อ นะครับสุดๆไม่มีแก่ครับ นะครับสตาร์ฟไว้เลยสวยอย่างนั้นหล่ออย่างนั้น นะครับผมใครเห็นแล้วก็สู้ซ่าปึงปังนะครับผมแต่ว่าไม่มีกาย จะไปปึงปังที่ท่าไหนมันเกิดความรู้สึกกิเลสความต้องการความชอบ นะครับผมบุญกุศลวาสนามาเทวดานางฟ้าเข้ามาล้อมรอบ นะครับ เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับผมแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาและสิ่งต่างๆจะเริ่มคลี่คลาย นะครับผมแต่แน่นอนจะต้องมีคนมาทวง คำมั่นสัญญา โชคชะตาของคุณ มีเกณฑ์คนมาทวงคำมั่นสัญญา ท่านไปสัญเซ็นสัญญาอะไรไหม นะครับผมเซ็นสัญญาอะไรไว้ นะครับคำมั่นสัญญาเอ่ยปากวาจาเซ็นสัญญาอะไรไว้ ต้องชดใช้ พูดแล้วพูดกลับไม่รับคืน พูดแล้วพูดเลย นะครับท่านจะพูดกับจิตวิญญาณพูดกับเทวดาเป็นอย่างนี้นะครับเซ็นสัญญาใจกันเรียบร้อยแล้วนะ ไม่ได้คืนนะ อย่ามาพูดเล่นนะเขาถึงบอกว่าอย่าพูดปากเสียอย่าพูดมั่ว เอ็งพูดไปแล้วนะ ครับผม จะเจอนางฟ้าจะจับเป็นภรรยาเลยนะบางคนพูดท้าทายอย่างนี้ด้วย ถ้าเจอนางฟ้าแล้วจะจับเป็นภรรยา อ่ะพูดแล้วนะ เปลี่ยนใจไม่ได้นะ อย่ามาพูดเล่นนะ ครับนางฟ้ามีบุญสัมพันธ์กับท่าน ครับแต่เจอแล้วจะจับทำภรรยา ถ้าเจอผีแล้วจะจับทำภรรยาโอ้โหแน่ใจนะ นะครับสูบสมเสพสม ดูดจิตวิญญาณดูดพลังร่างกาย แห้งเหี่ยวสุขภาพไม่แข็งแรงแน่ใจนะ อะไรที่น่ากลัวที่สุดคือสุขภาพนะครับ ครับสุขภาพบุญกุศลวาสนาเข้ามาสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับแต่ถ้าไปเซ็นสัญญาไว้มันต้องเกิดดวงทุกขลาภเกิดขึ้นก่อนดวงชะตาจะเปลี่ยน นี่แหละครับที่น่ากลัวที่สุดหมอดูดูกันทุกคนก็จะบอกว่าดวงทุกขลาภเวลาจะเปลี่ยนอะไรมาได้ดีเนี่ยมันต้องมีดวงทุกขลาภมันน่ากลัวนะเว้ย นะขออนุญาตใช้คำนี้นะครับนะเว้ย นะเพราะว่าชีวิตนี้มันน่ากลัวเพราะว่าท่านเจอเรื่องเจ็บปวดรวดร้าวท่านจะไม่มีอารมณ์ที่พูดจาเพราะเลย นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกจิต นะผมจิตใจจะตกต่ำเบี้ยดินโดนเหยียบย่ำให้จมดินสายและมือกบาดเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะผมอัศวินถือถ้วยในปีนี้จะนำพาซึ่งโชคลาภจะมีถ้วยทอง นะครับมีโอกาสถูกหวย มีโอกาสรวย มีโอกาสได้รับทรัพย์รวยโชคมีโอกาสแปรเปลี่ยนแปรผัน เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะเป็นผู้ส่งมอบบุญกุศลวาสนา เป็นผู้ที่จัดแจงตามแบบแผนประเพณี วงล้อแห่งวัฏจักร นะครับเพื่อนเก่าจะเข้ามาสนับสนุนให้ท่านร่ำรวย ดวงชะตาของท่านมีอะไรมาทดสอบทดลอง นะครับเทวดานางฟ้าจะลองดูซิว่าถ้าเขาไม่มีเงินเนี่ย เขายังรักคุณอยู่หรือเปล่า นะผมท่านจะได้รู้ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างว่าปีนี้ใครรักคุณบ้าง ใครจริงใจกับคุณบ้าง ใครนะครับเอาเปรียบคุณบ้าง ใครซ่อนเร้นแก้ไขปัญหากับคุณบ้าง ใครได้ส่งแสงสัญญาณ จะเลิกคบกับคุณบ้าง มันจะออกมาหมดเลยปีนี้นะครับก็แปลว่าอะไรตกตำแหน่งบุญไงครับท่าน ตกตำแหน่งบุญ นะครับบุญกุศลวาสนาได้ตกตำแหน่ง นะครับ ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาท่านจะรู้สึกมีอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปกปกปักคุ้มครองรักษา ครับหนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จถึงเวลารับทรัพย์ ครับรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจะได้ริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ชะตาชีวิตแปรเปลี่ยนแปรผันนะครับได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุย นะผม ได้ปรับปรุงดวงชะตาได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีชิงไหวชิงพริบ โอ้โหชีวิตนี้ สนุกสนานละทีเนี้ย นะครับผมแต่ถ้าท่านรู้หลักของดวงชะตา นั่นจะเอาไปแก้ไขปรับปรุงได้ครับ นะครับช่องเราก็เน้นนะหมอซันก็เน้นนะให้ท่านเข้าใจหลักดวงชะตานะ นะครับ นะครับเราก็ย้ำดวงชะตากันเรื่อยๆนะเข้าใจหลักดวงชะตาว่าบุญที่เคยทำไว้ จะกลับมาจริง นะครับผมกลับมาจริง นะครับถูกรางวัลใหญ่จริง แต่ เป็นดวงทุกขลาภ มันต้องเจอเรื่องก่อนนะพอเจอเรื่องปุ๊บจบแล้วมันทนไม่ไหว นะครับเขาถึงบอกว่าต้องเปิดทางก่อน นะครับต้องเปิดทางก่อนเปิดทางยังไงนะไม่ว่าจะเป็นคาถา ไม่ว่าจะเป็นการตั้งจิตตั้งใจมั่น นะครับตั้งจิตอยู่นิ่งๆเข้าไว้เดี๋ยวรวยเอง อยู่เฉยๆเข้าไว้เดี๋ยวรวยเองการอยู่เฉยครับชนะทุกอย่าง นะครับการนิ่งนะครับเหมือนน้ำ สงบนิ่ง เดี๋ยวรวยเอง นะครับถ้าไม่นิ่งไม่รวยอะนะครับผมถ้าใจยังแขว่งอยู่อะมันดวงทุกขลาภเกิดขึ้น นะครับมันก็จะเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานนั่งร้องไห้กระจองงอแงแฟนข้าพเจ้าไปมีชู้ แฟนข้าพเจ้าไปเจออย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ ครับผมเราก็ปล่อยเฉย นะครับผมแต่ปล่อยได้ยากครับผมจิตใจมันมันทุกข์ นะครับมันน่ากลัว นะครับผมแล้วท่านจะสู้ยังไงนะครับท่านก็ต้อง นะครับสร้างบุญสร้างกุศลเกี่ยวกับเรื่องความรักมากๆปล่อยหอยขมทำนู่นทำนี่นะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับความรักส่งผลนะครับ นะครับสิ่งเหล่านี้มองไม่เห็นแต่ส่งผลนะครับไม่งั้นเขาจะมีคำพูดกันหรอครับปล่อยหอยขมเพื่อจะเสริมความชะตาความรัก นะครับส่งผลดังนั้น นะครับไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้นะครับที่เขาจะเอ่ยวาจาขึ้นมานะครับถึงเวลาบุญที่เคยสร้างไว้ นะครับบ้านรถ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้มา ไม่มีเรื่องบังเอิญ นะครับตามที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้หลวงพ่อปานวัดบางนมโค ลูกเอ๋ย ไม่ต้องดิ้นรนอะไรกันนักกันหนา ดิ้นเท่าไหร่ก็ไม่รวยหรอก แต่เมื่อมีบุญกุศลวาสนาถึงเวลาคาบุญ นอนอยู่เฉยๆก็รวยครับครับถ้าหมอซันพูดผิดเพี้ยนนิดหน่อยขอเข้ามานะครับครับ ครับ หลวงพ่อปานท่านกล่าวไว้อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวบุญมาทำอะไรมันก็ขึ้นหมดเลย นะครับผมเพราะฉะนั้นสายลายมือกบาทก็เหมือนกันปีนี้บุญมาแต่ว่าดวงทุกขลาภก็ต้องเกิด ท่านต้องจัดแจงตามแบบแผนประเพณี นะครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับผมสนับสนุนทางช่องได้ นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ